ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันย์ภาค 2 นะครับ ชื่อว่าบุตรแฝดแห่งมังกร พี่ชายจะเป็นอัจฉริยะและน้องชายผู้ไร้ค่า แม้ว่าจะเป็นฝาแฝดกันแต่พวกเขาก็อยู่คนละที่ แต่ทว่าพวกเขามีความปรารถนาเดียวกันนั่นก็คือ อยากทำให้โลกสงบสุข อย่าลืมติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้าเราจะลงประมาณ 9:30 นนะครับ จากนั้นช่วงเที่ยงเราจะลงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ แล้วช่วงเย็นเราจะลงประมาณ 16:30 น.นะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกาตอนเที่ยง 12:15 น.เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นสัญญาณขอความช่วยเหลือ พวกเขาก็ไม่กล้าเพิกเฉยและรีบมุ่งหน้าไปยังทิศทางนั้นเพื่อไปช่วยเหลือทันที ในเวลาเดียวกันหลงตังตังก็ได้ปล่อยเวทมนต์สอดแนมและเริ่มการสอดแนมในทิศทางนั้นด้วย ในชั่วขณะต่อมา สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย มีสิ่งมีชีวิตอมนุษย์มากมายหลงตังตังกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำมันมีกี่ตัวหลงคงคงถามด้วยความสงสัย หลงตังตังกล่าวว่ามันนับไม่ถ้วนกระจายอยู่ทั่วภูเขาและที่ราบ เราอามนุษย์ดูเหมือนกำลังจะก่อจลาจล ใช่แล้วเมื่อพวกเขาปีนข้ามเนินเขาทั้งสองลูกไป พวกเขาก็ได้เห็นภาพที่น่าตกใจอย่างยิ่ง เบื้องหน้าเป็นพื้นที่ราบ และในบริเวณนั้นมีสิ่งมีชีวิตอมนุษย์จำนวนมากกำลังเคลื่อนที่มาทางนี้ ตรงจุดที่จุดพลุมีนักเรียนทั้งหมด4คนมารวมตัวกันอยู่ตรงนั้น มองดูสิ่งมีชีวิตอมนุษย์จำนวนมากที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา เห็นได้ชัดว่าสัญญาณขอความช่วยเหลือถูกส่งมาจากพวกเขา จำนวนอมนุษย์มากมายขนาดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทีมเล็กๆจะรับมือได้อย่างแน่นอน นอกจากทีมของหลงต่างๆและทีมอื่นๆแล้ว ยังมีอีก3ทีมที่เดินทางมาถึง รวมแล้วทั้งหมดมี5ทีม โดยมีสมาชิกทั้งหมด16คน ในเวลานั้นกองทัพอมนุษย์อยู่ห่างจากเนินเขาทางฝั่งของพวกเขาเพียงประมาณ 300-400 เมตรเท่านั้น หลายทีมรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว ต้องบอกว่าการมีชื่อเสียงนั้นดีจริงๆ มีเพียงทีมเดียวที่เป็นทีมปีหนึ่งส่วนที่เหลือเป็นทีมปี2และปี3แต่ทว่าพวกเขาทุกคนก็รู้จักเทพธิดาหลิงเหมิงโร่ทันทีที่เห็นทีมของหลิงเหมิงโร่ทุกคนก็รู้สึกโล่งใจหลิงเหมิงโร่หลงตังตังและหลงคงคงเป็นทีมแรกที่ค้นพบทีมที่ส่งสัญญาณมาก่อน เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอหลิงเหมิงโร่ถาม หัวหน้าของอีกฝ่ายลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวว่าพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราเพิ่งปีนขึ้นมาบนเนินเขานี้แล้วก็เห็นภาพนี้ทิศทางของสิ่งมีชีวิตอมนุษย์เหล่านี้มุ่งหน้าไปยังค่ายทหารพวกเรามีกัน5คนและข้าก็ได้ส่งคนคนหนึ่งกลับไปที่ค่ายทหารเพื่อรายงานข่าวแล้ว จากนั้นพวกเราก็อยู่ต่อและส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือตอนนี้ที่พวกเราเห็นน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอมนุษย์ระดับค่อนข้างต่ำความเร็วของพวกมันไม่เร็วมากนักการกระทำเหล่านี้ล้วนเป็นการกระทำที่น่ายกย่องแต่เราไม่สามารถจัดการพวกมันได้ด้วยตัวเองดังนั้นข้าคิดว่าควรจะชวนเพื่อนร่วมชั้นมาเพิ่มอีก 2-3 ทีมเพื่อดูว่าเราสามารถที่จะจัดการสิ่งมีชีวิตอมนุษย์เหล่านี้ได้หรือไม่เพื่อที่จะถ่วงเวลาให้กับทางทหารและสร้างแต้มบุญให้ตัวเองมากขึ้น หลงต่างๆฟังดูข้างสนามและอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าในใจ นี่คือทีมปีที่2พวกเขาสมควรเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเตาหลอมวิญญาณไม่เพียงแต่เขาจะไม่หวั่นเกรงต่อเราอมนุษย์มากมายแต่เขายังสามารถสั่งการและจัดการพวกมันได้อย่างเหมาะสมในขณะเดียวกันเขาก็กล้าหาญมากและต้องการได้รับแต้มบุญจากเราอมนุษย์เหล่านี้ หัวหน้าทีมจากหลายทีมได้มารวมตัวกันและได้ฟังเรื่องราวของเขาแล้วหลิงหมงโร่ หันไปมองคนอื่นๆอีกครั้งและพูดว่าพวกท่านล่ะจะเอายังไง พวกเรามาทันเวลาพอดีเลยเราไม่ต้องไปตามหามันแล้ว ผู้นำทีมปี3พูด พวกเราเชื่อฟังเทพธิดาและเราจะทำทุกอย่างที่ท่านบอกทีมปีที่1เลือกที่จะกอดต้นขาของตนเองโดยไม่รังเลมีใครบางคนที่สามารถคว้าแชมป์ได้เมื่อทำการประเมินนักเรียนชั้นปีที่2และ3ทีมอื่นๆอีกหลายทีมก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เช่นกันหลิงเหมิงโร่เหลือบมองเหล่าผีดิบที่กำลังเข้ามาใกล้แล้วพูดว่าเอาละเราจะโจมตีพวกมันจากตรงนี้เดี๋ยวเรามีทั้งหมด5ทีมถ้าทุกคนทำตามใจตนเองผลลัพธ์ก็คงไม่ดีเท่าที่ควรต้องประสานงานกันก่อนพวกเจ้าจะยอมฟังข้าไหมผู้นำทั้งสองมองหน้ากันและพยักหน้าหลังจากรังเลเล็กน้อยทุกคนเกิดในโรงเรียนเตาหลอมวิญญาณและเคยได้ยินตำนานมากมายเกี่ยวกับเทพธิดาผู้มากความสามารถคนนี้ในอนาคตเธอจะต้องเป็นนักบวชในวิหารหลักนักบวชอย่างแน่นอนและเธอเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์สูงเธอได้ทำผลงานโดดเด่นในการประเมินการต่อสู้จริงครั้งก่อนไม่มีอะไรผิดปกติหากจะให้เธอเป็นผู้นำเอาละ นักรบอัศวินทุกคนจงมารวมกันข้างหน้าและรับผิดชอบในการหยุดยั้งศัตรู นักเวททุกคนจงมาหาข้าและเตรียมเวทมนต์โจมตีระยะไกล หากใครสามารถใช้เวทมนต์ผสมผสานได้โปรดแจ้งให้ข้าทราบล่วงหน้า กล่าวโดยสรุปสถานการณ์ของนักเรียนทั้ง 16 คนก็ชัดเจนแล้ว ในกลุ่มนั้นมีอัศวิน 4 คน รวมทั้งหลงตังตังและหลงคงคง นักรบ 2 คนและนักเวท 4 คน นักฆ่า 2 คน นักอัญเชิญ 2 คนและนักบวช 2 คน อัศวิน 4 คนและนักรบ 2 คนอยู่แนวหน้า นักเวทและนักอัญเชิญอยู่ตรงกลาง นักบวชอยู่ด้านหลัง และนักฆ่า 2 คนอยู่ปีกพร้อมที่จะเสริมกำลังได้ตลอดเวลา ทั้ง 16 คนรวมตัวกันเป็นขบวนอย่างสมบูรณ์อย่างรวดเร็ว คงคงเริ่มได้ หลิงเหมิงลู่พูดกับหลงคงคง ตกลง หลงคงคงตอบรับ เตาหลอมวิญญาณหยวนถูกปลดปล่อยออกมาและเขตแดนแห่งการกลืนกินก็เปิดออก เรานักสู้ระยะประชิดรอบตัวเขารู้สึกราวกับว่าอากาศหนาแน่นขึ้นเล็กน้อยหลงคงคงถือโล่ยกระดับจิตวิญญาณไว้ในมือและเขย่าเบาๆ วงเวทยกระดับจิตวิญญาณเปิดออกและห่อหุ้มทุกคนไว้ทันใดนั้น ทุกคนก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังวิญญาณที่พวกเขาใช้ไปก่อนหน้านี้ เริ่มที่จะฟื้นคืนมา เราจอมเวทเริ่มที่จะร่ายมนต์แต่คราวนี้หลงต่างๆไม่ได้อยู่ด้วย เมื่อเผชิญหน้ากับเราผีดิบมากมายเขาจึงตัดสินใจเก็บพลังวิญญาณบางส่วนไว้เพื่อรับมือ ขณะที่พวกเขากำลังคุยอยู่นั้น เราผีดิบจำนวนมากได้เข้ามาใกล้พวกเขาในระยะเพียงประมาณ 300 เมตร และเวทมนต์ระยะไกลบางอย่างก็สามารถครอบคลุมระยะนี้ได้แล้ว คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าส่วนใหญ่เป็นโครงกระดูกและผีดิบ บางส่วนเป็นผีดิบระดับแรก บางส่วนเป็นผีดิบระดับสองเดินโซเซสะดุดล้ม และเดินช้ามากแต่ทว่าเห็นได้ชัดว่ามีสิ่งมีชีวิตมนุษย์รูปร่างสูงใหญ่บางตัวอยู่ด้านหลัง ซึ่งบางตัวไม่เคยเห็นมาก่อน เอาละไม่ต้องกังวล เข้าไปใกล้ๆ แล้วร่ายเวทมนต์ได้เลยหลิงเหมิงโร่พูด ในขณะเดียวกันเธอก็ร่ายแสงอวยพรเสร็จสมบูรณ์ ครอบคลุมทุกคนแล้วเริ่มที่จะร่ายแสงอวยพร นักบวชปีที่สองที่อยู่ข้างๆเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกอยากร้องไห้ เมื่อเห็นความเร็วในการร่ายเวทมนต์ของเธอ ทำไมถึงมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างคนนี้กับคนอื่นๆ เธอยังไม่ได้ปลดปล่อยเวทมนต์เสริมใดๆเลย แต่หลิงเหมิงโร่ทำเสร็จทั้งสองอย่างแล้ว และเธอก็อยู่ระดับ 5 เหมือนกัน ความแตกต่างที่สำคัญที่สุด ระหว่างนักเวทแห่งโรงเรียนเตาหลอมวิญญาณ และโรงเรียนวิหารคือที่นี่แทบไม่มีนักเวทคนไหนเชี่ยวชาญเวทมนต์ประเภทใดประเภทหนึ่งโดยเฉพาะ โดยทั่วไปแล้วทุกคนจะมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ตนเองถนัดที่สุดแต่ในขณะเดียวกัน ก็จำเป็นต้องฝึกฝนเวทมนต์ด้านอื่นๆด้วย ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์และความสามารถของแต่ละคน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเรื่องยากที่จะพบอัจฉริยะอย่างจือซังเหลียวอิง นักเวทหญิงผู้ฝึกฝนเวทมนต์ธาตุทั้ง 6 ชนิดพร้อมกันโดยไม่แยกแยะความแตกต่าง แม้แต่สำหรับนักเรียนจากโรงเรียนเวทมนต์อื่นๆ การฝึกฝนเวทมนต์2หรือ3ชนิดพร้อมกันก็ยังเป็นเรื่องปกติมาก เพราะเวทมนต์ที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันย่อมมีลักษณะเฉพาะและสามารถมีบทบาทที่แตกต่างกันในสถานการณ์พิเศษต่างๆ เวทมนต์ไฟเป็นเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุด แม้ว่าวิชาเอกจะไม่ใช่เวทมนต์ไฟ แต่หลายคนก็เลือกใช้เป็นวิชารอง อีกเหตุผลหนึ่งคือคุณสมบัติของไฟนั้นมีประโยชน์หลากหลายพูดง่ายๆก็คือ เราต้องใช้ไฟเมื่อย่างเหนือกลางแจ้งดังนั้นนักเวททั้งสี่ที่อยู่ตรงนั้นจึงสามารถร่ายเวทมนต์ไฟได้ลูกไฟระเบิดพุ่งออกมาทีละลูกวาดเส้นโค้งในอากาศโดยมุ่งเป้าไปยังสถานที่ที่มีสิ่งมีชีวิตอมนุษย์อยู่หนาแน่นเพื่อโจมตี เสียงคำรามดังสนั่นกระดูกกระเด็นกระจายแร่ผีดิบก็กลายเป็นฝุ่นผงเรียงเมืองโร่สังเกตอย่างตั้งใจพลังจิตของเธอต้องสูงที่สุดในบรรดาผู้คนทั้งหมดนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตอมนุษย์สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องทำความเข้าใจคู่ต่อสู้ก่อนทันใดนั้นคิ้วของเธอก็ยกขึ้นเล็กน้อยและเธอก็ขมวดคิ้ว และหลงต่างๆที่ยืนอยู่แถวหน้าก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ลูกไฟที่พุ่งออกมาเป็นระลอกได้สังหารเหล่าผีดิบไปมากมายแต่ทว่าแม้แต่ผีดิบเหล่านั้นที่มีร่างกายบอบช้ำก็ยังมีไอสีเทาจางๆลอยขึ้นมาและบินหนีไปทางด้านหลังอย่างรวดเร็วพวกมันทั้งหมดมุ่งหน้าไปยังทิศทางเดียวกัน คงคงดูดซับพลังงานผีดิบที่ปลิวว่อนอยู่ตรงนั้นได้หรือไม่หลงต่างๆถามน้องชายที่อยู่ข้างๆด้วยเสียงเบา หลงคงคงยักไหล่แล้วพูดว่ามันอยู่ไกลขนาดนั้นข้าจะรู้ได้ยังไงล่ะต้องสัมผัสเองถึงจะรู้ หลังจากระดมยิงด้วยเวทมนต์ไฟไปรอบหนึ่งกองทัพผีดิบก็ยังไม่หยุดและรุกคืบเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีรัศมีสีเทาจางๆปรากฏขึ้นในระยะไกลตอนแรกที่ปรากฏนั้นอ่อนแอแต่ไม่นานนักก็พุ่งมาข้างหน้าอย่างรวดเร็วราวกับคลื่นซัดผ่านหัวของกองทัพผีดิบไปอย่างรวดเร็วทอดยาวออกไปไกลสุดสายตาหลงต่างๆและลูกทีมทั้งห้าก็ถูกรัศมีนั้นพาไปด้วย ทุกคนรู้สึกหนาวสั่นไปทั่วทั้งตัวหลงคงคงตัวสั่นเล็กน้อยและกล่าวว่าใช่มันเป็นพลังงานที่แปลกประหลาดมากมีทั้งพลังธาตุและพลังวิญญาณอยู่ในนั้นดูเหมือนว่าจะมีพลังบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ด้วยข้าบอกไม่ถูก เอาล่ะดูนั่นสิผีดิบพวกนั้นเปลี่ยนไปแล้วหัวหน้าทีมปีสองพูดขึ้นมาอย่างกระทันหันทุกคนรีบหันไปมองผีดิบเหล่านั้นซึ่งกำลังคืบคลานเข้ามาทันใดนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เห็นภาพที่ไม่มีวันลืม หลังจากแสงสีเทาเคลื่อนผ่านไป เหล่าผีดิบทั้งหมดดูเหมือนจะหยุดนิ่งในช่วงขณะนั้นจากนั้นพวกมันก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกันและมองไปข้างหน้าพร้อมกันจากจุดที่หลงต่างๆและพวกเขาอยู่รู้สึกราวกับว่าอีกฝ่ายกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาเปลวไฟสีเทาขาวลุกโชนขึ้นจากเบ้าตาของเหล่าสิ่งมีชีวิตมนุษย์ทั้งหมดและลมหายใจของพวกมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามนั้น ก่อนหน้านี้พวกมันดูเฉยชาและเชื่องช้าแต่ในขณะนี้สิ่งมีชีวิตมนุษย์ทั้งหมดดูเหมือนจะถูกโจมตีจนตายไปหมดแล้วโดยทั่วไปแล้วพวกมันเร่งความเร็วและพุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วสูงมาก โครงกระดูกที่เมื่อครู่ดูเหมือนกับชายชราตอนนี้กลับกระโดดโลดเต้นเหมือนลิงมีเปลวไฟสีเทาขาววาบอยู่ในดวงตาและวิ่งด้วยความเร็วสูงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ได้เผชิญหน้ากับศัตรูเหล่านั้นโดยตรงแต่ทุกคนก็สัมผัสได้ถึงการกดขี่อย่างรุนแรงแล้ว เรงเมืองโร่ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ถอย เธอเข้าใจว่านี่ไม่ใช่กองทัพผีดิบที่พวกเขาและคนอื่นๆจะต้านทานได้อีกต่อไปการที่พวกมันสามารถใช้เวทมนต์เสริมที่แผ่ขยายไปทั่วสนามรบและปกคลุมเหล่าผีดิบนักพันที่อยู่ตรงหน้าได้นั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไปแล้วหลงตังๆไม่สนใจที่จะปกปิดตัวตนในฐานะอัศวินเวทมนต์ด้วยเวทมนต์ขึ้นเงินและรอกแรกในมือวิชาตัวเบาพุ่งเข้าใส่ทุกคนโดยตรงจากนั้นก็ใช้วิชาลอยตัวใช้พลังเวทมนต์ช่วยลดน้ำหนักของทุกคนแล้วทุกคนก็กระโดดลงจากเนินเขาและวิ่งไปยังค่ายทหารอย่างรวดเร็ว ด้านหลังเราอามนุษย์กำลังไล่ตามพวกเขามาสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือโครงกระดูกที่พุ่งเข้ามาข้างหน้ากำลังไล่ตามพวกเขาอย่างรวดเร็วและพวกมันก็เริ่มชนกันเองทีละตัวกระดูกถูกจัดเรียงใหม่และในไม่ช้าก็กลายเป็นโครงกระดูกขนาดมหึมาโครงกระดูกธรรมดาประมาณ10ตัวรวมกันสามารถก่อตัวเป็นโครงกระดูกระดับ3ได้เหมือนกับที่หลงต่างๆและคนอื่นๆฆ่าไปก่อนหน้านี้โครงกระดูกระดับ3มีอัตราการวิ่งที่เร็วกว่ามาก ผีดิบดูเหมือนจะไม่มีลักษณะเช่นนั้นและไม่มีวิธีตรวจจับพวกมันแบบผสมผสานดังนั้นในไม่ช้าผู้ที่กำลังไล่ล่าพวกมันจะเห็นแต่โครงกระดูกเท่านั้น หลังจากที่กลุ่มโครงกระดูกไปถึงระดับที่3แล้วดูเหมือนว่า พวกมันจะไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้อีกแต่ทว่าก็มีโครงกระดูกระดับ3อีกหลายร้อยตัวได้ตามพวกเขาอยู่ถ้าเป็นแค่พวกมันทั้งหมดก็คงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปแต่เบื้องหลังยังมีกองทัพผีดิบและสิ่งมีชีวิตอมนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ นักอัญเชิญสองคนกำลังอัญเชิญสัตว์อสูรไปพร้อมกับการวิ่งพวกเขาอัญเชิญสัตว์อสูรรูปร่างคล้ายกับกวางหลายตัวออกมาทีละตัวทำให้นักบวชและนักเวทได้เปรียบก่อนส่งผลให้ทุกคนสามารถรักษาความเร็วไว้ได้ ระวังฝั่งขวาหลงต่างๆตะโกนเตือนเริงมงโร่หันศีรษะไปมองดวงตาของเธอเบิกกว้างขึ้นทันที มีเหล่าอมนุษย์จำนวนมากมายล้อมรอบพวกเขาอยู่ทางด้านขวาและกำลังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานั้นพวกเขายังอยู่ห่างจากค่ายทหารมากกว่า20ลี้แม้ว่าสิ่งมีชีวิตอมนุษย์ที่วิ่งอยู่เหล่านั้นจะดูเหมือนโครงกระดูกระดับ3ขนาดใหญ่แต่ความตกใจจากรัศมีสีเทาเบื้องหน้าก็รุนแรงเกินไปแต่ในขณะนั้นเองหัวใจของริงเมืองโร่ก็บีบแน่นขึ้นมาทันทีและความรู้สึกไม่สบายใจที่อธิบายไม่ได้ก็ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันในเวลานั้นเรากองทัพผีดิบดูเหมือนจะอยู่ห่างจากพวกเขาไปมากแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ